สวัสดีค่ะพี่น้อง น้องดาพาแซ่บมาอีกแล้วจ้าพี่น้อง มาพ้อกับคุณแม่คือเก่า มื้อนี้คุณแม่สิพาพี่น้องมาเฮ็ดหยังนี่นะ มาเบิ่งพี่น้อง เห็นฮุ่งบ่พี่น้อง ผัดหอยจ้า หอยเล็บม้าคือเก่าค่ะพี่น้อง มื้อนี้น้องดาอยากกินบักหอยหลาย อยากกินผัดหอยหลายเลย คุณแม่เลยสิพาไปเก็บพี่น้อง เก็บแม่น้ำโขงพุ้นละ ได้หลายเติบพี่น้อง มาผัดให้เพิ่นกินค่ะ เครื่องปรุงใส่เบิดแล้วค่ะพี่น้อง ใส่ซอส ใส่น้ำปลา ใส่อันนั้นเบิดละ ใส่เครื่องปรุงเบิดแล้วพี่น้อง รอแต่คนไปเรื่อยๆ ให้สุกแล้วก็ใส่ผัก แล้วก็คือเสร็จโลดพี่น้อง ใส่บักพริกหน่วยหนึ่ง <laughs> น้องพลกับน้องดาบ่กินเผ็ด หอมมาแล้วพี่น้อง ผัดหอยคือเก่า มันอยากมืดเด้อพี่น้อง เพราะว่าไฟคุณแม่มันอยู่ทางนี้พุ้นนะ มันบ่ได้อวยมาทางไฟเนาะ อวยมาทางนี้ มันเลยมืด หอยเล็บม้าจ้า หอยเล็บม้า หอยเล็บม้าแม่น้ำโขงจ้า หอยเล็บม้าแม่น้ำของ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ จ้า ผัดหอยเล็บม้าจ้า <laughs> มาเด้อพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มากินผัดหอยเล็บม้านำน้องดาเด้อ นี่คุณแม่กำลังผัดให้น้องดาอยู่นี่ สิแซ่บบ่พี่น้อง หอยเล็บม้าจ้า หอยเล็บม้าแม่น้ำโขง มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ใส่ผักลงไปเลย น้องดาเพิ่นมักแฮงพี่น้อง เพิ่นแซ่บแฮง หอมว่าซั่น เป็นจั่งใดแด่ล่ะพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บแท้น้อ เป็นตาแซ่บแท้น้อ <laughs> เป็นตาแซ่บแท้น้อ ผัดหอยนี่ ก็อารมณ์ดีแท้น้อ สุกแล้ว สุกแล้ว อ้าปากแล้วพี่น้อง หอยอ้าปากแล้ว เนี่ย พี่น้องเบิ่ง แต่แซ่บอยู่เด้อ หันมาทางไฟดู พุ้นน่ะ ก็เป็นตาแซ่บคือว่าล่ะเนาะ เอามาแซ่บๆ บัดนี้หอยเล็บม้าสุกแล้ว มีแต่หน่วยใหญ่ๆ แซ่บขนาด แซ่บขนาด มันใส่อันบัวละพาเข้าไปมันสิหอมหอมพี่น้อง เอาน้องดาเอาซ้อนมาซิมมึงดู แซ่บบ่ สุกแล้วล่ะ อยากดำ ดำปื้อปื้อ เอาซิมเบิ่งแซ่บบ่ <laughs> มันฮ้อน มันฮ้อน แซ่บหรือยัง
แซ่บพี่น้อง แซ่บ
พอดียัง
พอดีแล้ว
อีหลีบ่
แม่น
<laughs> มันพอดีเลยว่ะ บ่ต้องปรุงหยังเลยว่ะ
แม่น
บ่ บ่จาง บ่เค็ม
แม่น
เออเว้ย คือมาพอดีแท้เนาะบัดนี้ เอา น้องดาว่าพอดีว่าซั่นพี่น้อง พอดีก็มาตักกันโลดแล้ว เอาอันนั้นมา พาข้าวมาตั้งลูก ความหวานความเค็มได้แล้วบ่
แม่น
พอดีแล้วบ่ จ้า หันตัวลูก
พอดีแล้วจ้า
เอา สุกแล้วพี่น้อง ตักใส่ถาดเลย สมชื่อว่าหอยเล็บม้าเด้อพี่น้อง เบิ่งโลด เบิ่งเปลือกโลด โตจักอยู่ไส เอาจับหม้อให้แน่ลูก มีแต่กาบ แต่ว่าโตเพิ่นนี่น่ะน้อยๆ แต่ว่าหักแซ่บคักเด้อพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่ เอาขวดใส่ น้ำ เอาตักน้ำใส่ ปาดติโท มา มาพี่น้อง ใส่เบิ่งสิให้โตเบิ่งโตหอยพี่น้อง เบิ่งสิให้พี่น้องเบิ่งโตหอย ว่ามันโตใหญ่ส่ำใด ใส่ละฮะ <laughs> พี่น้อง ตัวหอย ตัวหอยจ้ะ ตัวน้อยๆ แต่ว่าแซ่บคักเด้อพี่น้องเด้อ นี่ หอม แซ่บค่ะ เอาน้องดา มาชิมให้พี่น้องดูหน่อย อ่ะ อยู่ในซ้อนนะลูก ชิมในซ้อนนะ
แซ่บคักพี่น้อง
<laughs> เพิ่นมักแฮงพี่น้อง เอา ลาพี่น้อง ขอบคุณพี่น้อง
จ้าพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดากับคุณแม่ทำคลิปต่อๆ ไปเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
<laughs> สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย